จะเธอเมื่อไรในใจมันวิวเด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันเขาอยากเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอก็แบบพอใช้ แต่ว่าหัวใจเธอจางเปี่ยมร้น เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง และก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอนั้นฉันไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันปิงช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัวใจ ไม่พูดไม่จาทำทางเงียบคืม ยิ่งเธอซึมซึมฉันยิ่งสับสน อยากให้เธอเห็นผ้าเช็ดหน้าที่ทิ้งเอาไว้รอจนหัวใจเวียนวน และก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันปิงช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัวใจ ไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ลองตัวฉันบ้างล่ะตรงนี้หยิบสิหยิบสิมองเห็นไหมจ๊ะอุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะแล้วก็ค่ะทันจริงไม่กล้าจริงๆทุกครั้งฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันปริงช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกล พร้อมหัว ใจ